เอาไหนแม็กต้องการอะไร
ผมเนี่ย
แป๊บหนึ่งพี่กำลังเข้าไป โอเค ฉันเข้ามาแล้วนายต้องการจะทำอะไร
โอเคก่อนอื่นเลยพี่พี่ก้มต่ำมึงพี่ก้มต่ำไว้ก่อนพี่ก้มต่ำไว้
ฮะ อ่ะก้มต่ำเดินตามด้วยนะ
อ่าแล้วพี่เดินตามผมมา เดินตามผมมา
แล้วพี่จะเห็นเองไหม
พี่กด เอฟ ห้า ก็ได้แต่แต่พี่ก้มต่ำไว้ก้มพี่ก้มอ่า
อ่าโอเคกดเอฟห้า แต่ก้มลงใช่ไหม
เออได้ได้ได้ผมมีของจะเซอร์ไพรส์พี่
เอ้ย เอ้ย
เพิ่งผ่านวันเกิดพี่มาใช่ไหมล่ะใช่ไหมล่ะ
เออเดี๋ยวก่อนวันเกิดกูเมื่อเดือนที่แล้ว
<laughs>
มันประมาณ
อ่า
ยี่สิบวันผ่านไป
เอามาพี่พี่พี่
อ่ะอ่ะโอเคโอเค
ย้อนหลังไงพี่ย้อนหลังย้อนหลัง
ย้อนหลัง
ก้มต่ำไว้นะพี่ก้มต่ำไว้
อยู่ย้อนหลัง อ่ะอ่ะโอเคก้ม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 
เดี๋ยวผมแบบตั้งใจทำเพื่อพี่เลยจริงๆ
ได้
ก้มไปนะห้ามห้ามห้ามแอบมองนะพี่
ได้
<laughs>
ทำมาหัวลงหัวเราะ แต่จะโดนไม่ใช่น้อย เอ๊ะอันเนี้ยนะ
อีกแล้วก็อีกแล้วพี่อันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้ไม่เกี่ยว
อ่ะ เอ๊ะ สวัสดี สวัสดีดิสเพนเซอร์น่ารักเดี๋ยวก็ดอปเปอร์น้อยน่ารัก
เขา
สบายดีหรือ เอออุ้ย
ตามพี่ตามมาก้มก้มไปพี่ก้มไปก้มไปก้มไป
ก็ก้มก้มก้มโอเคกูก้มกูก้ม
อ่ะก้มก้มมาก้มมา
พี่ก้มแล้วพี่ก้มแล้ว
ขึ้นมาพี่ขึ้นขึ้นขึ้นมาขึ้นมา
ขึ้นอ่ะขึ้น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  โอเค
ก้มมาหน้าไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจัดการเรื่องทางให้เองไม่ต้องห่วง
เอ๊ะ <laughs> ดูลำบากเนาะ ดูแบบไม่มีพิกองพิกแอค
เอ้ยนะพี่ของดีก็ต้องเป็นอย่างนี้แหละพี่ อ่ะก้มก้มก้มมาก้มมาก้มมา
อ่ะก้ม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  ก้มก้มก้มไว้ก้มไว้
อ่าเรียบร้อยเรียบร้อย
ก้มไว้ อ่า
เฮ้ยพี่ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
อ่าโอเค
เปิดเปิดได้เลยพี่
พี่โตถูกใจสิ่งนี้ คนชั่ว
<laughs>
สรุปคือเป็นเองทำจริงๆด้วย
ไงพี่ เอาพี่เห็นแล้วเหรอ
ไหนดูหน่อยดิ ขอโทษทีนะหัวนมสีชมพู
<laughs>
แต่ตัวดำดำ
นี่อะไรพี่หัวดมสีชมพูมันเปรี้ยว
คนชั่วแม็ก
<laughs>
หัวนมสีชมพูด้วยนะพี่โตถูกใจสิ่งนี้เด่นตระหง่านกลางเมือง เยี่ยมมากๆมีใครแวะมาปอนปัน
เป็นไงเปรี้ยวป่ะพี่
แม็ก
อุ้ย
ฉันจะบอกว่า
ผมครับอ๋อ
ฉันเห็นแล้ว แต่ฉันไม่แน่ใจว่านั่นเป็นนาย
อ๋อเหรอ อ๋อ
แต่ไม่เป็นไรเราจะขอบคุณ
เป็นไงตอนแรกพี่เห็นพี่
เราจะขอขอบคุณนายที่ทที่ทำให้เราในวันเกิดนี้
<laughs> ขอบคุณด้วย
ใช่
อ๋อโอเคครับ
ขอขอบคุณนะมึงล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 งไปละ
<laughs>
ลงลงลงจากหน้าผาไปละ
ไปแล้วอุ้ยอุ้ยไม่ตาย
ไม่ตายด้วย เออ
อะไรครับ
ขอบคุณมากสำหรับของขวัญวันเกิดชิ้นนี้ อะไรของมึงเนี่ย The fuck
เรียบร้อยครับ
กางเกงในกางเกงในลายเป๊ะมาก
อยู่แล้วโอ้โหเป็นไงผมทำเหมือนแบบเหมือนสุดๆอ่ะ
จ้ะมีซิกแพคด้วย
เก็บรายละเอียดอย่างดี
โอเค แล้วแต่มึงเลย
ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับ และถ้าอยากดูต่อแล้วก็คลิปใหม่กดทางด้านซ้าย ส่วน playlist กดทางด้านขวาเลย แล้วก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ